ครับที่เช่าวันนี้ก็เป็นองค์นี้นะครับ สวยๆ นะครับ เป็นองค์ใหญ่มากนะครับ สง่า นะครับ รองมาก็เป็น อันนี้นะครับ รุ่นล้างอาถรรพ์หนึ่ง นะครับ เนื้อเงินกับกระไหลทองนะครับ นี้ เป็นเหรียญ นะครับ อันนี้บรรยากาศข้างในนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต้องรอหลวงพ่อนะครับ มาบ่ายโมงนะครับ วันนี้มาทำบุญครับ 30,000 สบายๆครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ